คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดถนนติดกับคลองน้ำทั้งสองด้านนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดถนนติดกับคลองน้ำทั้งสองด้านนะครับในเขตพื้นที่บ้านหนองกระสอบหมู่ที่8นะครับตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งลักษณะเด่นของที่ดินนะครับมีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านอยู่บริเวณด้านท้ายของแปลงที่ดินจุดนี้จะเป็นบริเวณด้านหัวนะครับมี คลองส่งน้ำสาธารณะนะครับเป็น คลองส่งน้ำคอนกรีตขนาดใหญ่นะครับระบายน้ำมาจากเขื่อนลำพะเพิงนะครับซึ่งอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ39 กิโลเมตรนะครับถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นถนนลาดยางนะครับทางหลวงชนบทหมายเลข 2421 นะครับเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอโชคชัยนะครับด้านนู้นนะครับอำเภอโชคชัย 8 กิโลเมตรไปยังอำเภอปักธงชัยนะครับอีกประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับไปยังเขื่อนลำพะเพิงได้นะครับประมาณ 39 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์มากนะครับมีคลองน้ำด้านหน้าและด้านท้ายนะครับลักษณะของดินนะครับก็จะเป็นดินเหนียวสีดำนะครับขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้สบายๆนะครับวันนี้นะครับทางเจ้าของใจดีนะครับ คุณป้านะครับมายืน รอนำเสนอที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นเจ้าของที่ดินนะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ10 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวานะครับมีโฉนดทั้งหมด 3 ใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหลังนะครับสามารถดึงต่อเข้ามาได้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นของเพื่อนบ้านนะครับได้มีการมา ถมดินนะครับถมดินขุดโคกหนองนานะครับขุดสระน้ำนะครับอยู่ด้านในนะครับของเราจะเป็นแปลงที่อยู่ติดกันนะครับสามารถที่จะทำทางเชื่อมนะครับ ลักษณะแบบเดียวกันนะครับกับจุดที่เรายืนอยู่บริเวณนี้นะครับมีการนำ ท่อคอนกรีตนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตรนะครับมาวางนะครับเพื่อเป็นที่ระบายน้ำนะครับแล้วนำดินมาถมนะครับทำทางเชื่อมเข้ามายังแปลงที่ดินของเรานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณป้าใจดีของเรานะครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีจ้ะ
คุณป้าชื่อป้าอะไรนะครับ
ป้าแจ้วจ้ะ
ป้าเจลนะครับป้าเจลเป็นเจ้าของที่ดิน
จ้ะ เป็นเจ้าของที่ดินจ้ะ
ทั้ง3แปลงเลยเนาะเมื่อกี้ผมนำเสนอไป10
ใช่ค่ะ
ไร่ 3 งานกับอีก85 ตารางวา
ใช่จ้ะ
ที่ดินถูกต้องนะครับ
ถูกต้อง
ที่ดินของป้าคือแปลง นี้เลยเนาะ
แปลงนี้เลยค่ะนี่
อ๋อยาวตาม
ตรงไปนี่
คะนาไปจนถึงถนนด้านหลังเลย
อยากไปถึงนู่นถึงต้น
ด้านหลังก็เป็นถนนลาดยางด้วยใช่ไหม
ใช่ลาดยาง
มีคลองน้ำแบบเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
ไฟฟ้านี่ถ้าสมมุติว่าเราจะดึงไฟฟ้ามาดึงจากด้านหลัง
ได้
เนาะด้านหลังก็ได้เนาะ
ได้ยืนด้านหลังก็ได้
ตรงนี้เป็นของญาติกันใช่ไหม
ของญาติกันค่ะของยายโหลดตาทอด
อ๋อเป็นญาติของป้า อ๋ออันนี้คือเขาเตรียมที่จะมา
ลูก ปลูกบ้านค่ะข้าวพูนปลูกบ้าน
ปลูกบ้าน อ๋อนี่เขาถมดินไว้
ปลูกต้นไม้ ขุดสระเลี้ยงปลาค่ะ
เลี้ยงปลาอ๋อตรงนี้ดินเป็นยังไงป้าดินดีไหม
สาม ดินดีมากค่ะดินดีมากค่ะดินไม่มีพังค่ะ
ดินเหนียวเนาะ ไม่พังแน่ๆเนาะถ้าขุดเป็นคลองไส้ไก่แล้ว
ไม่มีพัง
ตรงนี้มีกล้วยด้วยเนาะ
ค่ะเขาก็ปลูกต้นไม้เดี๋ยวเขาก็มีโครงการปลูกต้นไม้ปลูกสวนเขา
อ๋อ คุณป้านี่เป็นคนในหมู่บ้านเลยถูกไหมฮะอ๋อป้าเจลเป็นเจ้าของที่เป็นคนในหมู่บ้านนี้เลยนะครับ
ทำสวน ในหมู่บ้าน โดยกำเนิดค่ะ โดยกำเนิด
คุณป้ามีความจำเป็นต้องใช้เงิน ตรงนี้คือต้องการขายนะครับจึงต้องการขาย
จำเป็นนะคะ ต้องการขาย
ราคาล่ะครับป้าเราบอก
ลองไป350,000 350,000ตอนนี้แย่ลงไปอีกป้าก็เลยลดเหลือ330,000ค่ะ
เหลือไร่ละ
ไร่ละ 330,000 บาทค่ะ
330,000 บาทนะครับเนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวานะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ทาง
ที่ถนนโชคชัยปักธงชัยเลยค่ะ
ญาติ ด้านหน้านี่จะอยู่ติดกับถนนเนาะเราต้องทำทางเชื่อมเข้ามาเหมือนกับแปลงของญาติป้าแปลงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนกับแปลงของพี่หลอด
ตอนนี้เขาปลูกกล้วยน้ำว้า
กล้วยปลูกมะม่วง
แล้วก็ทำเป็นคลองไส้ไก่มีสระน้ำอยู่บริเวณด้านนี้ด้วย นี่นะฮะจะให้มาดู คลองน้ำนะครับที่ทาง ญาติของคุณป้านี่ได้ขุดไว้นะครับเตรียมที่จะทำเป็นโคกหนองนาด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้น้ำนะครับน้ำมีการระบายจากคลองด้านหน้าเข้ามายัง คลองไส้ไก่นะครับที่ทางเจ้าของที่ดินนี่ได้ทำไว้เตรียมที่จะทำเป็นบ้านสวนทำเป็นโคกหนองนาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดอื่นๆกับคุณป้าอีกนิดนึงนะครับ ป้าครับแนวเขตของเรา เริ่มจากด้านหน้านี้เนาะตรงเสาไฟฟ้าอยู่ติดกับแปลงของเพื่อนบ้านตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จ้า ด้านหน้า ใช่ค่ะ
ยาวไปจนถึงล็อกที่ 3นู่นเลยเนาะ
ล็อกที่ 3ค่ะ
ล็อกที่ 3เนาะ
ค่ะใช่
แล้วก็ยาวประมาณ 400 เมตรไปถึง
ไป
ต้นตาลด้านหลังเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วนะครับผมจะพาไปดูด้านหลังว่ามีลักษณะอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะขับรถไปเดี๋ยวคุณป้า
ค่ะ ค่ะ
อยู่กลับบ้านได้เลยนะเดี๋ยวลักษณะของที่ดินแปลงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณป้า
ได้ได้
ตรงนี้น้ำท่วมไหม
ไม่มีท่วม
ไม่เคยท่วมใช่ไหม
ไม่เคยท่วม
ป้าอยู่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านน้ำไม่ท่วมเลย
ค่ะไม่ท่วมเลย
อ๋อทำนาทำ
ถ้าท่วมก็ท่วมแต่ในหมู่บ้านนู้นแต่ไม่มีท่วม
นาปลังฝั่งตรงข้ามทำได้ของเราไม่ทำนาปลังนี่เพราะ
ทำได้ ทำนาปังอันนี้ก็ทำนาปังได้
ทำได้เหมือนกันใช่ไหมฮะอยู่ที่บางปี
ค่ะแต่ปีนี้ฝนไม่มีลำพะเพิงน้ำน้อย
ปี นี้ฝนน้อยหน่อยก็เลยไม่
ก็เลยไม่เปิด
ชาวบ้านก็เลยไม่กล้าทำเนื่องจากปีที่แล้วฝนค่อนข้างน้อยเนาะ
ค่ะไม่กล้าทำ ใช่ ใช่
น้ำที่
น้ำเปิดมาให้ใช้ตลอดเวลานี่ตอนนี้ก็มีน้ำอยู่ในคลอง
อ๋อมีน้ำเห็นด้านหลังเมื่อกี้มีเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกันเต็มเลย
ค่ะ ใช่ใช่
เนาะแล้วก็น้ำนี่ระบายมาจากเขื่อนลำพะเพิงใช่ไหม
เขื่อนลำพะเพิงจ้ะ
อ๋อห่างจากนี้ไปประมาณ39 กิโลเมตร
ประมาณนั้นเลย
ที่ดินของเรานี่ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักเลย
เส้นหลักเลย
ข้างหน้าเนี่ยเป็นเส้นหลักเชื่อม โชคชัยไปปักธงชัย
โชคชัยปักธงชัย
โชคชัยก็ประมาณ8 กิโลเนาะ ไปปักธงชัยก็ประมาณ15
ประมาณ
กิโลแค่นั้นเอง
ประมาณนั้นค่ะ
เดินทางสะดวกสบายนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณ250 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะมีการมาทำบ้านสวนอันนี้เป็นญาติของป้าเองนะครับ
ค่ะ 200 กว่าเมตร ใช่ ใช่
ราคาอีกครั้งหนึ่งครับป้าไร่ละ
ไร่ละ330,000 บาท
330,000 บาทค่าใช้จ่ายวันโอนยังไงฮะ
วันโอนก็ค่าโอนก็ขอเป็นคนละครึ่งแล้วกันเพราะป้ามีภาระเยอะ
อ๋อ
หนี้สินเยอะแล้วป้าเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่2 ขวบตอนนี้12 ขวบเปิดเทอมไปก็ไม่มีเงินค่าเทอม
อ๋อป้าเลยจะขายตรงนี้ไป
ป้าเลยจะขายตรงนี้เพื่อเก็บเงินไว้ใช้หนี้เหลือหนี้ก็จะเก็บไว้ให้ลูกกำพร้าเนี่ยเรียนหนังสือเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่2 ขวบตอนนี้เป็นสาวแล้ว
อ๋อ ค่าใช้จ่ายวันโอนคนละครึ่ง
ค่ะ
ถ้าลูกค้าต้องการที่จะต่อรองราคาก็สามารถต่อรองราคาได้อีกนิดหน่อย
ได้ค่ะนิดหน่อยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ยังไงใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับรูปแปลงที่ดินดูจากภาพถ่ายมุมสูงที่ทางทีมงานของเราตีเส้นไว้ให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปพาท่านผู้ชมไป
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
รีวิวด้านหลังของแปลงที่ดิน
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ถามคุณแล้วกันเพราะคุณรู้รายละเอียดป้าไม่ค่อยรู้อะไร
โอเคครับ
รู้เลยเป็นเจ้าของนาอย่างเดียว
<laughs> อ๋อป้าเป็นเจ้าของอย่างเดียวเรื่องรายละเอียดเมื่อกี้ผมใช้ดาวเทียมวัดดูและรายละเอียดเดี๋ยวผมจะ
จ้า ค่ะ ค่ะเขาจะถามป้าว่าไอ้กี่เม็ดอะไรอะไรป้าตอบไม่ได้เพราะป้าไม่มีความรู้เรื่องนี้เนาะค่ะ
ครับผมได้ เดี๋ยวยังไงถ้ามีลูกค้าติดต่อผ่านผมมาผมจะให้ติดต่อคุยกับคุณป้าได้โดยตรงนะครับ
ค่ะ ได้ ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของแปลงที่ดินกันนะครับ
ค่ะ แป้งป้าขออนุญาตเนาะกลับบ้านเนาะ
สำหรับคลิปนี้ ก็ขออนุญาตให้ป้ากลับบ้านได้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม
จ้าจ้า จ้า
ด้านหลัง
จ้ายังไงก็ช่วยหน่อยเนาะ
สำหรับ
<laughs> ป้าเต็มทีจริงๆค่ะ
โอเคครับป้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ อีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินนะครับจะเป็นถนนลาดยางนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ มีเสาไฟฟ้า เป็นถนนลาดยางแล้วก็เป็น เหมืองส่งน้ำนะครับบ้านเราจะเรียกเป็นเหมืองส่งน้ำเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะมาทำบ้านสวนนะครับอยู่ใกล้ๆกับเสาไฟฟ้าตรงนี้สามารถที่จะนำท่อคอนกรีตนะครับวางนะครับวาง บริเวณด้านในเหมืองนะครับนำดินมาถมทำทางเชื่อมเข้ามายังด้านหน้าแปลงที่ดินของเราได้นะครับ แนวเขตของเรานะครับจะอยู่บริเวณ แนวคันนาบริเวณนี้นะครับยาวไปจนถึงจุดที่ผมยืนคุยกับคุณป้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ จุดนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ประมาณ 45 เมตรได้นะครับยาวไปจนถึงแนวคันนานะครับบริเวณต้นตาลนี้จะอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับขนาด2ช่องจราจร รถยนต์สามารถสวนทางกันได้นะครับถนนกว้างอยู่ประมาณ6 เมตรนะครับเป็นทางเชื่อมนะครับทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ บ้านหนองกระสอบนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับจะเชื่อมไปยัง บ้านส่องนะครับด้านในจะเป็นบ้านส่องนะครับประมาณ2 กิโลเมตรนะครับที่ดินของเรา นะฮะน้ำ อุดมสมบูรณ์มากนะครับดินและน้ำอุดมสมบูรณ์น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับ ในวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับ ทางเกษตรกรนะครับก็กำลังที่จะ ระบายน้ำนะครับ ไปเข้ายังแปลงเกษตรนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นเหมืองส่งน้ำนะครับบ้านเราจะเรียกเป็นเหมืองส่งน้ำนะครับ ของชลประทานนะครับทางเชื่อมนะครับทางเชื่อมของแปลงที่ดินของเรา สามารถนำท่อมาวางนะครับลักษณะเดียวกับแปลงของเพื่อนบ้านด้านนี้ได้นะครับด้านนี้นะครับก็จะมีการทำทางเชื่อมนะครับ มีท่อระบายน้ำนะครับ วางไว้บริเวณในเหมืองนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาดินมาถมทำทางเชื่อมเข้ายังแปลงที่ดิน ของเรานะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับขอบเขตของเราจะอยู่บริเวณต้นกฐินบริเวณนี้นะครับยาวตรงไปจนถึงคันนาด้านนู้นเลยนะครับ ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์เข้ามาทาง LINE แอดได้นะครับ @pakin999 นะครับต้องการติดต่อสอบถามพูดคุยกับทางคุณป้าโดยตรงนะครับก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดทั้งหมด3ใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับ เป็นนา2แถวนะครับยาวตรงไปเลยนะครับด้านนี้แล้วก็ แปลงยาวๆแปลงนี้ด้วยนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่10 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวานะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ